สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ YouTube ช่อง Praw Property นะคะ พาลูกค้ามาอยู่ที่หมู่บ้านแฮปปี้ไลฟ์ค่ะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ จะอยู่พิกัดจะอยู่ แถวแถวเขากระโดงค่ะ ก่อนถึงค่ายทหาร ห่างเมืองมาน่าจะประมาณ 8 กิโลค่ะ ประมาณนี้ หลังนี้เป็นบ้านเช่านะคะ ให้เช่าอย่างเดียวค่ะ 2 ห้องนอนนะคะ 2 ห้องน้ำ จอดรถในบ้านได้ 2 คันค่ะ เดี๋ยวแพรพาเข้าไปดูข้างในนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นในส่วนของ พื้นที่สวน บรรยากาศดีเลยค่ะ ซอยนี้เข้าไปจะเป็น วัดเขาน้อยนะคะ ถ้าใครอยู่บุรีรัมย์ก็ น่าจะทราบ ด้านหน้าซอยก่อนเข้ามาเนี่ยก็จะมี บิ๊กซีมินิ มีเซเว่นอีเลฟเว่น อันนี้เป็นบริเวณห้องโถงนะคะ ติดแอร์ไว้แล้ว แล้วก็มี2ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ ในห้องนอนก็ติดแอร์ ห้องน้ำก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ แล้วก็จะมีห้องน้ำ ที่อยู่ด้านนอก 1 ห้องนะคะ มีห้องน้ำในห้องนอนแค่ ห้องเดียว แล้วนี่ก็จะเป็นอีก1ห้องนอน ก็ติดแอร์ไว้ เดี๋ยวแพรพาไปดูโซนครัวค่ะ ก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวนะคะ มีตู้เย็น ไมโครเวฟ กาน้ำร้อนนะคะ หลังบ้านก็จะมีเครื่องซักผ้า ปั๊มน้ำถังสำรองน้ำ จริงๆมีเตาแก๊สกับถังแก๊สด้วย แต่ว่าลูกค้าที่เช่าคนเดิมน่ะ เขาไม่ทำอาหารไม่ได้ใช้ เขาก็เลยย้ายมาไว้ด้านหลัง อันนี้สามารถเปิดออกไปได้นะคะ เป็นพื้นที่บริเวณหลังบ้าน แพรขออนุญาตไม่ได้พาเปิดออกไปเนาะ หลังนี้ให้เช่าอย่างเดียวนะคะ ราคาเช่าต่อเดือนนะคะ 12,000 บาทค่ะ มีแอร์3เครื่องนะคะ ห้องโถงขนาดใหญ่ โอเคค่ะ ใครสนใจหาบ้านเช่าบุรีรัมย์อยู่นะคะ สามารถ ติดต่อหาแพรวได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ YouTube แล้วก็ Subscribe นะคะ ช่อง Praw Property นะคะ จะได้เห็นเป็น See First ค่ะ เวลาแพรวลงบ้านเช่าหรือบ้านที่ซื้อขายนะคะ หลังนี้จะอยู่ที่หมู่บ้าน Happy Life นะคะ ถ้าใครต้องการสนใจอยากจะเช่าเนี่ย โทรมาสอบถามรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมได้เลย แจ้งเลยว่าเป็นบ้านเช่าที่หมู่บ้าน Happy Life นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ